บ่าวถินพาเข้าป่าเลยครับ <laughs> พาเข้าป่านะครับ เนี่ยมันจะมีหน่อไม้เนาะหน่อไม้เนี่ย หน่อไม้ต้นแล้วก็มีอีกหน่อหนึ่งนะ แต่ตอนนี้ยังไม่เอาครับผม ไป นะ เดินป่าวันนี้มาคนเดียวเด้อครับเด้อโอ้บ่ได้มาคนเดียว เอฟ ซี นี่เพิ่นก็สิหาแบบหน่อ ประมาณนี้ครับผมอันนี้ก็เอานะครับเนาะ เพราะหน่อไม้มันเริ่มหายากแล้ว วันนี้พา อ่าคุณเมย์ ทุกท่านเนาะมาบุกป่าครับผม มาชมป่า มาชมป่าชมเขาครับผม ครับ นะ มาหาฟังเสียงนกเสียงกาโอ้ตัวนี้ เพิ่นเอาแล้วบ่นี่เออเพิ่นเอาแล้ว หักแล้วเนาะ หักไปแล้ว อ่า อันนี้ก็ท่อน้ำด้วยครับท่อน้ำนะ บ่าวถินเดี๋ยวจะเลาะขึ้นไป เบิ่งว่าบ่าวถินจะไป ถึงไหนนะครับเนาะ เนี่ยแสดงว่า โอ้สมบัติมาหาเมื่อเลยเนี่ย ยังบอกโอ้ยังมี ยังมีอยู่ครับผม ยังพอได้อยู่ เนี่ยอย่างตัวนี้ก็โอเคขึ้นอยู่ครับผม ยังพอได้อยู่ ทำไมแล้วก็ตัวนี้น้ำนี่ อันนี้น้ำนี่อันนี้ก็ใช่นี่ อ่ายังเขา อ่าถ้ามาหาแบบพ่อกินก็พ่อได้อยู่ครับผม โอ้ยังพอมียังพอมีเนาะ อันนี้เนี่ยเนี่ยนอนี้ก็มีครับเลยไปป้ายเหลี่ยมๆเนี่ย สวัสดีเด้อครับพี่ตุ๊กตาสวัสดีคุณโฟกัสสวัสดี คุณอีทน้ำนะครับเด้อ วันนี้บ่าวถินจะพาไปเบิ่ง ถ้ำนะครับ ไปดูถ้ำแต่บ่าวถินก็บ่เคยไปจ้าเถื่อเด้อ อ่าบ่ฮู้ว่าสิไปถึงหรือบ่ บ่ฮู้ว่าสิเลาะไปทางไหนเนาะ โอเคครับผมไป อ่าน้องพอมีพอกิน อ๋อ พอได้กินอยู่ถ้ามาหาก็ยังพอได้อยู่ เนาะ อืม เนี่ย มาที่จะไปทางไหนเนาะบัดนี้ <laughs> อาจจะ มาเป็นหมู่บ่าวถิ่นนี่เด้อ ไปถูกทางมาเนาะ โอ้ย นี่ครับ น้ำเพิ่งก็ต่ออยู่นี่ครับผม น้ำนะครับเนาะ นี่ น้ำ นี่น้ำมันก็จะไหลมาแบบนี้นะครับเด้อน้ำเด้อครับเด้อนี่ อันนี้น้ำเด้อ อันนี้น้ำก็คือไหลออกมาจากถ้ำเลยครับน้ำเนี่ย จากถ้ำเลยนะครับซึมมาจากถ้ำบน ครับอันนี้ก็คือเขาเอาไปกองกองพวกตะกอนพวกอย่างนะครับเนาะ อ่ากินได้เลยเอาไว้ดื่ม ไว้อย่างได้เลยคุณเอสคุณพี่ตุ๊กตาคุณโฟกัส พี่ลิซ่า คุณหน่อยครับสวัสดีทุกท่านครับผมเนาะ อ่าสวัสดีทุกท่านนะครับเด้อ สุกมลครับผม อ่าแม่ทานข้าวเที่ยงแล้วก็เย็นวันหนึ่งพี่ทานข้าวสองมื้อหรือหนึ่งมื้อแล้วแต่จำศีลอ๋อครับผมขอบคุณครับคุณพีทิสา เมษา ตาน้ำหรือคะ ก็น่าจะประมาณนั้นเนาะมันเป็นภูเขาเนาะ อ่าบนภูเขาแล้วก็จะมีแบบว่าถ้ำเล็กๆกับน้ำก็จะไหลออกมาแบบนี้นะครับเนาะ นี่ครับผมเนาะ น้ำนี่ก็จะไหลแบบโอ้ ก็อยู่นานเหมือนกันครับผม บ่าวถินเก็บอาการหอบหน่อย มันเหมื่อย <laughs> โทษหลายๆด้วยครับเด้อ ขอโทษมากๆครับผม นาน นี่มาหาฟังเสียงนก ธรรมชาติธรรมชาติเลยเนาะ อืม บ่าวถินสิขึ้นไปไหนเนาะ บ่าวถินจะเล่าประวัติ ให้ฟังนะถ้ำเจีย ว่า ประวัติความเป็นมา ถ้ำเจียกับ ชาวบ้านกบุญนี่เป็นแบบใด แน่ฮอดหรือยังอ่ะ เฮ้ย คือเหมือนแท้ เดี๋ยวลองเลาะ เรียบๆข้างทางไป เนี่ยมันไปได้อยู่ป่ะ มันเหม็น มันโอ้ ถามชาวบ้านเขาว่า เรียบๆแบบ หน้าผาไปอันนี้ก็ใช้ได้ครับเรื่องหน่อไม้นี่ นี่เขาก็เอาเอาแบบนี้ครับหน่อไม้ บ่าวถินว่าแมนอยู่ปะล่ะ ใช่ไหมเนาะ ครับสวัสดีทุกท่านนะครับเด้อ อ่าบาทีสวัสดีคุณพิงสวัสดีคุณซาซา ครับ บาทีจิเลาะ ไปเบิง เพราะว่า ทางสั้นคักดีนะครับ <laughs> เออ เดี๋ยวบ่าวถินจะเล่าให้ฟังนะ ว่าเดี๋ยวสักพักก่อน โอ้หน่อไม้ยังมีอยู่ครับผม อ่าผู้หน่อไม้ โอ้ผู้ใดสิมาก็มาเด้อครับเด้อหน่อไม้ยังมีอยู่นะครับเนาะพอได้อยู่ได้กินอยู่โพ้นไกลๆไปละวันนี้บ่าวถินสิมาเลาะเบิ่งถ้ำเจียนะครับถ้ำเจียคือถ้ำบิงนะครับถ้ำบิงถ้ำอีเกียเฮ้านี่แหละครับผมภาษาภาคกลางก็คือถ้ำค้างคาวนะครับเนาะเป็นถ้ำใหญ่อันนี้ก็คือต้นดอกดินนะครับเนาะดอกดินที่เขาไปเฮ็ดสีม่วงๆครับผมเขากำเขาดำนี่ต้นดอกดินนะครับเนาะเยอะครับแถวบ้านหลายครับผมอันนี้ต้นดอกดินนะครับเด้อนะครับต้นดอกดินดอกเป็นแบบนี้ครับเนาะดอกดินขึ้นหลายอยู่ครับผมเนี่ยบางทีจะไปทางไหนได้ปะเนี่ยอันนี้สิเลาะหน้าผาเนี่ยแต่ตรงนี้บ่าวถินไม่ไม่ไม่เคยมาเนาะไม่เคยมาสักครั้งหมายถึงว่าเลาะหน้าผาเนี่ยแต่ว่าขึ้นข้างบนเนี่ยบ่าวถินขึ้นหลายรอบไปข้างบนมันจะขึ้นยากอะเพราะว่าเข้าไปที่ท้ายเพิ่นบอกว่าน้ำมันมีมีน้ำมีอย่างบ่เพราะว่าถ้ำอันนี้ไม่เคยมีพระมาจำพรรษานะครับเนาะถามว่าหลวงตาบุญชื่นเพิ่นเพิ่นมาบ่หลวงตาบุญชื่นเคยมานะครับเคยมาเคยมาดูมาดูนะอ่าเพิ่นเคยมาเบิ่งมาอย่างเนาะรู้สึกอยู่ทางเทิงพุ่นบ่โอ้หน้าผาทางเทิงพุ่นบ่ครับผมหรือหน้าผาข้างบนนั่นเนาะเดี๋ยวพ่อถิ่นไปไปขึ้นทางนี้ก่อนนี่ต้นไทรมันโอ้งามนะเพราะว่าเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งข้างเทิงข้างบนเพราะว่าตรงนี้จะเป็นหน้าผาหน้าผาข้างบนเดี๋ยวพ่อถิ่นขึ้นไปเบิ่งคุณพิษสวัสดีครับไปไหนเบาถินเบาถินพามาดูป่าเด้อมาชมป่าเขาลำเนาไผ่มาดูธรรมชาติมาดูถ้ำเจียนะครับเนาะเพราะว่าเหมือนหลวงตาบุญชื่นท่านสนใจถ้ำเจียเนาะประมาณนี้เพราะถ้ำที่อยู่บ้านกบุญหลวงตาท่านก็ แม่นบ่เท่านั้นละ เพราะผมก็บ่เคย เนี่ย บ่ถึงจะขึ้นแบบใดไป <laughs> อ้อย นะ แม่นบ่ไป ใช่บ่ เพราะว่า เดี๋ยวบ่ถึงจะถ่ายรูปแล้วก็ลงไปถามชาวบ้านว่า มันแม่นอยู่บ่ครับผมเนาะ มันแม่นทำ ถ้ำเจีย ที่ อ้าวชาวบ้านเพิ่นเว้าอยู่บ่ น่าจะใช่ ขาวๆ อ๋อ เนี่ย ว่าถึงจะไปแบบใดไป โอ้ย ไม่อะไรหรอก ก้อนก้อน ก้อนหินมันสูงพี่น้องเอ้ย นะครับ <laughs> ตันทางมาเลย มันถึงจะขึ้นเรื่องใดไปดิ โอเค มาทางนี้ครับ โอเค โอ้ย พลาดอย่าพลาดเด้ออย่าลื่นเด้อ ไม่รู้ใช่หรือเปล่าเนาะ เออแต่ถ้ำมันก็โอเคธรรมชาติดี ลงดีโอ้น่าสนน่าสน น่าสน ถ้ำก็โอเค ปากถ้ำหมายถึงว่า ไม่เล็กไม่ใหญ่ แต่ว่าตัวนี้มันก็โอเคเนาะ ก็ สวยงามมาก ครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับเด้อ เนี่ยบ่าวถินพามาดู ถ้ำนะครับเด้อผม ก็กว้างอยู่นะถ้ำตัวนี้แต่ว่า คิดว่าไม่ท่าไม่น่าเป็นไม่ใช่ไม่น่าใช่ ถ้ำเจียตรงนี้เนาะ น้ำดื่ม อ่าดื่มน้ำก่อนครับบ่าวถินขอบคุณครับพี่ตุ๊กตาเด้อขอบคุณเลยนะครับพี่ลิซ่าสวัสดีครับผม โอ้อันนี้ก็โอเค ธรรมชาติอย่างคือคือถ้ำนี้ไม่ไม่ได้ตกแต่งไม่อะไรเนาะไม่มีการแต่งไม่มีการขุดไม่มีการแบบทำลายธรรมชาติเนาะ เออแบบว่าให้อยู่ ไปรอสวัสดีทุกท่านด้วยครับเด้อ โอเคครับผม ถึงว่าโอเค เนาะมันเป็นเลาะนาผาไปเรื่อยๆเนาะ ก็มีหลากหลายนะ นี่ก็โอ้เนาะ สวยงามนะครับนี่มี ต้นหญ้าออกมาด้วยเนาะ เออนี่ มีเออมีหญ้ามีอะไรปกคลุมด้วย นะครับเนาะ อ่า เขาบอกว่าเป็นแบบใดเนาะ เดินลองเดินมาดูครับผม โอ้มีฮอตต่อฮอตแตน โอ้น่าจะ คิดว่าน่าจะมีคนเดินอยู่ มีคนเดินอยู่ มีทางเหมือนทางคนเดินอยู่ อืม นะครับผม มาทำแตง ตรงแถวนี้บริเวณแถวนี้ภูภูแถวนี้อ่ะหลวงตาบุญชื่นเพิ่นเคยเคยเคยธุดงค์มานะครับเนาะเคยธุดงค์มา พอดีเพิ่นก็เลยถามถามบ่าวถินว่าอ่าถ้ำแต่งเป็นแนวใดไอ้ถ้ำไอ้ ถ้ำไอ้เจี๊ยบเป็นแนวใดเนาะ เอ่อความหมายของของหลวงตาเพิ่นก็ประมาณว่าอ่ามีมีพระที่ไหนมา บูรณามีพระที่ไหนมา อ่า ตกแต่งถ้ำฮันนี้บอประมาณนี้อ่ะ อืม นะ นี่เข้ามาดูเนาะ โอ้ นี่มีซอกหินลืบไปว่า <laughs> บ่แม่นมีงูเต็มอยู่ในนี้บ่ครับผม เนาะ งูเหลือมงูหลามเต็มอยู่ในนี้เบื่อเอาเลย โอ้โห มีซอกหินเข้าไปบ่ เอาครับไปทางไหนเนาะบัดนี้ มันจะไปได้บ่เนี่ย เจองูเจอเจอทั้งคู่ นะ มาถึงก็ยังโมโหเลยแต่ว่าเดี๋ยวเลาะดูไปเรื่อยๆครับผม ผมว่าถ้าเข้าไปแล้วก็เป็น หน้าผาไปเรื่อยๆครับ เพราะว่า อืมสวยสวย สวยงามสวยงาม ถือว่าโอเคสวัสดีครับพี่หญิงครับ อ่า สวัสดีทุกท่านนะครับเนาะ วันนี้บ่าวถินมาถ่าย อ่า เหมือนถ่ายเป็นอันนี้เป็น อ่าถ่ายเป็นคลิปเป็นวิดีโอ อ่าเอาไว้ไปให้หลวงตาเพิ่นเบิ่งเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ถามถึงเพิ่นอยากดูนะ อยากดูว่า โอเคทำเป็นแบบไหนนะครับเนาะ อ่าสวัสดีทุกท่านนะครับ อ่าทำ อันนี้ก็คือ ชาวบ้านเขาเอิ้นว่าถ้ำเกียร์ถ้ำอีเกียนะครับหรือถ้ำค้างคาวนะครับผมเนาะ ภาษาบ้านผมก็เอิ้นถ้ำเกียร์ถ้ำบิ้ง เอ่อถ้ำค้างคาวนั่นแหละเพราะว่าค้างคาวมันเยอะ แต่เดี๋ยวบ่าวถิน คิดว่าไม่น่าใช่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวจะเดินเลาะไปดูอีกทีนึง ว่าอยู่ตรงไหนกันแน่ พอพอเห็นเขาบอกว่า อ่ารูรูเข้านะ ประตูเข้านะเล็กนิดเดียว จะบอกเดี๋ยวว่าหางต่อหางแตนเต็มหมดเลยนะ เบิ่งเนี่ยถ้าบ่าวถินเดินมาเมื่อกี้เนาะถ้าเกิดว่ามัน เอ่อ ตัวแม่มันยังไม่หมดนะโอ้บ่าวถินโดนแล้วครับผม <laughs> เต็มเต็มเลยเพราะตอนขาไปนะไม่ได้ดูเลยนะครับ อ่าหาง หางต่อหางพึ่งหาง มิมครับตัวนี้นะ โอเคก็สวยงามเลยครับผมเนาะ นะ จะเลาะไปเบิ่งแต่ว่า พูดถึงว่าหน้าผาตัวนี้ก็โอเค สวยงาม คือเป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติ น้ำก็ซึม คุณเดชาสวัสดีเด้อคุณเดชาเด้อพี่ตา มาถึงตุ๊กตาได้รับกระบอกแล้ว อ๋อขอบคุณครับพี่ตุ๊กตาครับผมคุณมาริยาสวัสดีเด้อครับเด้อคุณหญิง พี่แต้วน้ำคุณสนใจน้ำครับคุณเดชาสวัสดีทุกท่านท่านเด้อครับเด้อ อ่า ดารุณีสวัสดีเด้อครับดุนดาวนีครับผม อ่าสวัสดี คือหลวงตาเพิ่น เพิ่นพูดถึงก็คือ ไม่อยากแบบว่าก็คือ อ่าไม่อยากแบบว่า อ่าตกแต่งทำลายธรรมชาตินะครับเนาะทุกอย่างให้เป็นแบบธรรมชาติอยู่นะครับเนาะ โอเค น้ำก็ไล่เลยครับเด้อ ไม่ก็ไล่ นี่ก็หน้าผาทั้งหมดเลย คือจะบ่แม่นนี่เด้อ เนี่ยไปทางไหนเด้อเนี่ย เอา พอข้างบนนั้นเป็นหน้าผาแล้วครับผม